บางคนโอ้ยเล็บจิกบางเถื่อตังอยากมาเบิ่งหน้าก็มาตัดเล็บซอยเฮาก็ดีใจ
โดยโดย อืม
ตังอยากมาเบิ่งหน้าประมาณอันย้อมผมซอยก็ดีใจ
โดย
บางเถื่อบางคนเนาะเห็นบางคนที่ว่าเข้ามาเขาก็ให้เกียรติเนาะโอ้ยย้อมผมแน่ผันย้อมผมผันหาสิบผันหายซะแสนหนึ่งเฮาก็ฮู้สึกเลยเด้ว่าเออผู้นี้หันคือสิอยากลมเฮาแน่เฮาก็สิเป็นหยังเนาะของเฮาก็ลมบ่แม่นว่าเฮาสิปุบปับโลด
โดย แม่นแม่น
แม่น
เราศึกษาไป เออ
โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องทางลาวทางไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวค้ำบ้านเฮาอีกแล้ว โดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาทั้งเอื้อยแหล่เพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างอ่ารุ่นใหญ่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นโสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่าได้ยินข่าวข่าวว่าเพิ่นเปิดใจนี่แหละเนาะสาวบัวก็เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เคยเห็นแต่หลายช่องเนาะมาสัมภาษณ์ทางเอื้อยเพิ่นมื้อนี้ก็มาอ่านำสาวไร่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวไร่เพิ่นเคยมาสัมภาษณ์ทางเอื้อยเพิ่นอืมคุณเพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่เนาะอ่าเดี๋ยวให้เพิ่นคุยโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวมาหาทางเอื้อยเพิ่นก่อนมาเป็นครั้งแรกอ่าสบายดีเด้อ
เจ้าสบายดี
โดยมาเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกบ่
เป็นได้ว่างนะบ่มื้อนี้
สม สมพ่อบ่เคยเห็นหน้า
ว่าง ว่างเลยเนาะ
เออหากะว่างหากะว่าง
ลูกค้ารายอยู่บ่
ก็พอได้อยู่มื้อนี้ก็
ได้ได้ที่สุดนี่มือแดจักแสนนี่
อืมต้องเกี่ยวกับเห็ดเคมีจังได้
โอ้
กันซาหัวธรรมดานี่ก็แสนสองแสน
อืม
พอได้ลงตลาดอยู่
โดยโดย
<laughs>
เปิดคู่มือบ่หรือว่าจังไดนะ
คู่มือคู่มือคันบ่เจ็บบ่ป่วยแล้วเปิดคู่มือคันบ่เปิดกับ้
โอ คือว่าแหละ
เนาะว่าคนหาเช้ากินค่ำ
เบียกงานเฮาเนาะเว้าแล้วกะ
แม่นแม่นแม่นหน้าที่
โดยโดยก็ขออนุญาตถามเนาะก็คือเอื้อยแด่เนาะ
แม่น
เอื้อยแด่หรือว่าสาวแหล่อายุจักปีนี่
สามแปด
สามแปดโอ้ยกำลังอ้อๆ
อ๋ออ๋อวัยกลางคน
เลยเลย
หรือวัยทอง
อืมเสียงรถกะบึนๆแน่เนาะเพราะว่าติดถนนหนทางเนาะ
แม่น
ก็ต้องขอโทษขออภัยได้ได้เนาะอ่าถ้าว่ารบกวนเนาะโดยโดย
ก็ธรรมดาธรรมดา
ได้ยินข่าวข่าวว่าเปิดใจบ่หืม
อืมก็เปิดมาได้ทิศเลยล่ะ
โอ
เป็นทิศแล้ว
้ เป็นจังได้ตั้งแต่เปิดใจนี่มีหนุ่มๆเคยเข้ามาแบบ นั่นอยู่บ่มาคุยอยู่บ่
เออก็มีมาลมอยู่ก็ลมเนาะว่าซั่นซะ ก็ยังบ่ได้ว่า
โดย
ตกลงปลงใจหยังดอกก็ลมเบิ่งตัวจริง
อืมได้เห็นหน้าเห็นตาเปิดกล้องด้วยกันเลย
บ่ บ่เห็นก็มีเห็นก็มี
เป็นจังได คุย คุยทางโทรศัพท์บ่
ก็ลมอยู่
หากบ่ได้เปิดกล้อง
บ่บ่
เป็นจังไรนะ
จักเขาบ่ได้ใช้เปิดกล้องก็ลมมันน่ะก็ลมอยู่โทรมาก็ลม
อืม ทางเบอร์บ่
แม่นแม่น
อืมโดยโดยเนาะ เอื้อยเพิ่นก็แบบ อ่า กะทางเอื้อยนี่มี มีลูกมีนั่นน่ะบ่
โอ้มีแล้วสามคน
สามคน ตอนนี้ แบบ อยู่นำกันบ่หรือว่าแบบเพิ่นมีครอบครัวแหละลูกสาวลูกชายบ่
โอ้ยังน้อยอยู่ยังเฮียนอยู่ลูกข่อย
อืมจักปีแหละมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จักปี
โอ้ย มีผู้ใหญ่สิบสามผู้น้อยก็ยังเฮียนประถมอยู่
สิบสาม โอ้ก็คือพ่อของเพิ่นได้จ้ะ
เออกะ เพิ่นก็ไปมีครอบครัวใหม่
โอ้ก็คือ มีผู้เดียวบ่ที่ผ่านมามีผู้เดียว
แม่นแม่น
อืมตอนนี้เฮาก็โสด
แม่น
พร้อมเปิดใจ หาคน
เปิดอยู่เปิดเปิดมาทิศหนึ่งเลยดิ
หาคนมา
<laughs> หาคนคุยหาคน
โอ
support หาคนมา
้
support
อืม
ซอยหับภาระซอย
โดยโดย
หับภาระซอยได้โมเมนต์มาอยู่นำได้หับภาระซอย <laughs> อ่าก็ต้องต้องต้องเบิ่งตัวจริง <laughs> ต้องเบิ่งตัวจริง
โดยอยู่นำก็อยู่แหละเนาะแต่ว่า อื ม โดยก็คือบอนอยู่อาศัยนี่แต่เป็นของเฮาเองบ่
อืมอันขออยู่น้ำเพิ่นได้
ขออยู่น้ำเพิ่น
แม่นขออยู่น้ำเพิ่น
อืมแบบดินเฮาได้จ้ะบ่มีบ่
ก็บ่บ่มีบ่มี
บ่มี
เฮาอันเฮือนอยู่คุมื้อก็ขออาศัยน้องนุ่งอยู่
อืมอันนี้อันนี้เป็นห้านบ่นี่
แม่นตะกี้อันอยู่นี่แหละตะกี้กะ
เป็นห้าน
อยู่
โอ้
อยู่นี่แหละบัดนี้ลูกใหญ่หมดเลยรถจักรพัดคันเดียวแล้วก็ มันไปกันบ่ไหว
<laughs>
<laughs> ก็เลยเข้าไปขออยู่น้ำน้องอยู่เฮือนมันเฮือนใกล้โรงเรียนนะ
อืมอันนี้คือร้านเฮามาเปิดซื่อๆ
แม่น
แต่หากบ่ได้นอนนี่บ่ บ่ได้นอน
บ่ได้นอนแล้วเนี่ยนี่แต่เก่านอน
อืมอันนี้แบบ แบบเช่าที่เพิ่นบ่นี่หรือว่าจังได
เศร้าเศร้าขออยู่
ขออยู่
คันเว้าเศร้าแล้วเพิ่นให้เพราะว่า เพิ่นก็ปกติเพิ่นก็บ่ให้ไผเช่าอยู่แล้ว
อืมเดือนเดือนเท่าไรแบบเฮาเสียค่ะ
เดือนหนึงห้าหกแสน
โอ้ก็ถือว่า โอเคอยู่เนาะเอาอะไรกันเนาะ
เออก็เพิ่นก็ตั้งอีต้นและตั้งซอย
อืม
ตั้งแต่ป้าลุงเพิ่นยังอยู่เพิ่นก็ตั้งซอยว่าซั่นซะเพิ่นเห็นเฮาหอบลูกน้อยอ้อยอ้อมมาเนาะ
โดย แมนแมน
พอได้มีบ่อนหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามีบ่อนอยู่
อื ม
เว้ยมาอยู่ใหม่ๆแห่งใต้ต้น เดึกเที่ยงคืนน้ำท่วมเข้าไปในห้องเนาะมันบ่ได้มีเตียงอะกี้เนาะ
โดยโดย
เป็นที่นอนเปียกเมื่อที่นอนแล้วก็ยกที่นอนขึ้นฟ้าแล้วก็พากันมาซาน้ำกับลูกสามสี่แม่ลูก
อันนี้ก็คือแบบเฮาเท
เอาน้ำมันไหลเข้า
อืมเฮาเทใหม่บ่อันนี้
จักมันไหลมันหัวเนี่ย
อืมมันคือว่าอะไรเนาะทางนี้มันต่ำเนาะ
เออ ว่าเขาเขาเฮ็ดไว้ก่อนแล้วเขาเฮ็ดโต๊ะนกแต่เก่า
อืม
เฮาก็ขอมา
ต่ำเพราะว่าถนนถนนก็สูงนะ
อาศัยพอมีบ่อนหาเงินเพิ่นว่าก็สิม้างแต่ว่าเฮาว่าเฮาขออยู่แน่มีพอมีบ่อนหาเงินเลี้ยงลูกหาซ้ำลูกเฮาใหญ่
อืม
อย่าเผาม้างนะเรา
อยากเพิ่นนี่บ่ได้ไปอยู่น้ำพอเนาะ บ่ได้ไปอยู่น้ำพอเพิ่นนะ
บ่บ่อยู่นำเฮาเบิดได้
โอ้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวว่าอะไรกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
อยู่นำเฮาเบิด
อื มโดย
เฮาก็เคยให้ไปอยู่แต่เขาก็คือบ่บ่บ่กุ้มบ่หยังหั้นแหละเฮาผัด เฮาในนามเป็นแม่เฮาก็เอามาอยู่หมดเขาก็มาอยู่แล้วเขาก็บ่ไปเลย
อื ม
ก็อยู่ก็มาอยู่เขาก็บ่ไป
โดย ก็คือให้หน้าตะกร้าได้ซะแบบ บ่ได้มีบ่หรือว่าจังไดนะ
มีของพ่อของแม่ก็บ่มีผู้เฮ็ด
บ่มีผู้คาดผู้ไทยบ่
แม่แม่นแม่นก็มีแต่ข่อยผู้เดียวนี่กับพ่อก็เฒ่าแล้ว
อืมก็เลยมาเฮ็ด ร้านเสริมสวยเอานี่กว่าเนาะหาเงิน
แม่นแม่นหา หาเงินรายวันว่าซั่นซะ
แม่นอันนี้ก็คืออาชีพหลักๆของเฮาเลยเนาะ
แม่น บ่มีอาชีพอื่นเสริมได้
โดยโดย แม่นสิไปเฮ็ด
เพราะว่าเฮากลับแต่นี่เฮาก็ค่ำแล้ว
อืมก็คือข้าวนี่เฮาซื้อกินเนาะ
ซื้อซื้อ
โดยโดย
เออซื้อเทื่อละห้าเทื่อละสิบ
ก็ปะปะก่อนเพราะว่าบ่มีไผคาดไผไถให้เบาแล้วกันเนาะ
แม่น แม่นเช้ากว่าปีเลยได้บ่ได้เฮ็ด
อืมดีแหละ
เออ
เพราะว่า เฮ็ดนากะ
หนึ่งมาต้องมีคนเผาเนาะสองมาต้องเงินพร้อมจ้าง เฮ็ดผู้เดียวก็บ่ไหว
อืม
<laughs> แล้วมามาไล่เฉลี่ยหั้นนะเฮาอีกอย่างหนึ่งลูกเต้าเฮายังน้อยหอบกันไปหอบกันมามันยาก
<laughs> แม่น ผู้หญิงผู้ชายบ่แบบใด
ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสอง
อืม โดยโดย
กินน้ำกันละบ่
อืมยังบ่ได้กินข้าวเพนะก็ว่าง
โอ้ย
หากะว่างงานหลาย
หาก็ว่างหาก็ว่าง
อืมบ่เป็นหยังเป็นกำลังใจให้สู้ๆ
อืม อ้าวงานหลายก็ดีแนวหนึ่งเอ้ยก็มีเงินไปตลาด
โอ้
เออ
โดยโดย
คันงานบ่มีเอ้ยรับเอ้ยก็หิวบ่มีเงินไปตลาด
โอ้
<laughs>
เนาะ
<laughs> ก็หาเช้ากินค่ำเนาะเข้าใจแม่น
แม่นแม่น
โ
บ่
แม่น
ดย
เออเราต้องหา
ก็คือได้เลิกแบบ กับอ่า พ่อของลูกไปนี้ได้จักปีแล้ว
โอ้สิเข้า สามสี่ ปีได้ได้
อืมก็คือยังโสดยังว่างโสดมาหลายปี
ว่าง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 
ตอนนี้ก็คือพร้อมแบบ อยากมีเนื้อคู่เนาะเว้าง่ายๆแล้วก็
พร้อมอันความพร้อมอะพร้อมแต่โดนหากมีผู้เข้ามาแล้วมันบ่มีผู้ support แล้วก็อยาก
อืม
อยากอยากแค่ผ่านๆเฮาก็บ่ได้สนใจเพราะว่าเฮาต้องการเฮาคนมีภาระ
โอ
เฮาต้องการคน support
้ ถ้าว่า
บ่บ่หลายก็อย่าแต่ให้ความช่วยเหลือเฮาเล็กๆน้อยๆบางเทื่อเห็นความดีก็มี
โดย
อืม
ก็ตอนนี้คุยกับหนุ่มทางใดเอ่ย
กับหนุ่มฝั่งไทยก็
ฝั่งไทย
เออก็ยังบ่ได้ว่านั่นนี่เนาะคือเฮาเบิ่งตัวจริงเฮาก็ลมเพิ่นอยู่ว่าเฮาเบิ่งตัวจริง
โดย โดย อื
ส่วนหลายมีมีทางไทยเบิด
ม
มีแม่นแม่น
ทางลาวเฮานี่
ทางลาวเฮาก็บ่ปานใด
หายไปไสเบิด <laughs>
จัก <laughs> เขาย่านก็ย่านลูกหลายเขาย่าน
ชาเวียกบ่
หนึ่งมาอันเอื้อยเป็นคนเว้าตรงเลยเขาย่านบ่มีเงิน support เขาว่า
โอ
โอ้
อ่าเฮาก็คนตรงเนาะเฮา
้
แม่นแม่น
มืดมืดยามได้มาลมจีบกันคือเด็กน้อยนี่
เอ้ามีสิบ่เอ่ยเว้าแบบนี้กะ
มีเอื้อยนี่คนแรกเอื้อยเว้า
โอ
โอ้้
ยสาวบัวเนาะ
ก็คือเรื่องอายุเลยสะเอื้อย แบบอายุแบบ
เรื่องอายุก็บ่ได้สำคัญปานใดดอก
อืม
อืมให้ไปได้มาได้
โดย
แม่นเอาไปบ่ได้มาบ่ได้เอ้ยเอามาเฮ็ดหยังเลยเนาะ
<laughs> ก็เรื่องอัน
<laughs>
ประมาณนั้น
อืม
อายุเพิ่นจักปีแบบเอื้อยรับไล่นี่
เออสามสิบขึ้นก็ได้คันสิเอาสามสิบลงผัดบ่บ่ได้มองเจ้าของบ่เออเงินก็บ่มีถูกก็ถูกยังสิมาอยากได้ผู้บ่าวน้อยอยู่ก็บ่ได้แล้วเนาะ
โดย
แม่
ก็เรื่องอายุห้าสิบหกสิบนี่ยังรับไล่อยู่บ่
เออ ก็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 ล้มได้คุมื้อนี่ก็ล้มก็ห้าหกสิบได้
โอ
แต่ว่ายังบ่ได้ว่า
้ มักแบบรุ่นรุ่นใหญ่เลยเนาะ
แม่นแต่ก็ยังบ่ได้ว่านั่นนี่เฮาเบิ่งตัวจริงเฮาก็บอกเพิ่นอยู่ว่าเฮาเบิ่งตัวจริงเด้อเฮาก็ยังบ่ได้ยอมรับ
โดย อื ม
ว่าแนวนั้นแนวนี้คือคาลมปากเนาะคนเฮาล่มได้เบิด
แม่น แม่น
อยากล่มร้อยล้านพันล้านเขาก็ล่มได้แต่ตัวจริงนี่เจ้าซอยข่อยส่ำใดแล้ว
แม่ อืม
เฮาต้องเบิ่ง
โดย
แม่น
ตัวจริง
แม่นแม่น
บางทีก็บางคนก็บ่ได้ support เอื้อยจังซี้น
แม
อื
ะสาบัว
่นเอ้ยเว้าตรงเอ้ยเว้า
ม
แบบเวลาเขา
ตรง
โดย
คุยเขาหยังก็แบบว่าหึงหวงประมาณนี้นะ
อืม
อืม
แม่นบ่เอื้อย
แม่นๆเฮาก็อันนั้นไปเฮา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 ก็ปัดไปซะตัวนี้
โดย โดย
อืม
อืม
ก็ชื่อเพชรชื่อลายได้จ้ะดินลายอยู่บ่ดิน
ก็ลิ้นอยู่
อืมชื่อเพชรชื่อว่าจังได
ฮัก ฮักฮักอือสื่อเฟซบ่แหละดาวเฮืองอะเป็นภาษาลาวนะ
มันมันเป็นภาษาลาวภาษาลาว
ภาษาลาว
อืมส่วนหลายแหละมีแต่ว่าทางช่องว่าฮับอันเพิ่นแน่อันเพิ่นหาบ่เห็นแหละแม่นส่งอันอันอิหยังส่งเฟซเพิ่นมาหาข่อยแล้วข่อยค้นหาโพสต์ส่งไป
โดย
อื
ได้
มโดยโดย
อ้าวแล้วอ้ายที่น้องแนะนำเนี่ยเอื้อยได้คุยกับเพิ่นแล้วบ่
เออลมลมลมแล้วหักกันลมน้อยหนึ่งก็บ่ว่างคือเจ้าเห็นนั่นแล้ว
คุย
เอ้ยหาก็ว่างข้าวก็ยังบ่ได้กินนี่
บ่
โดยโดย
เออเอ้ยหาก็ว่าง
อ่า
เออทางอ้ายนั่นน่ะเพิ่นว่างแล้วเพิ่น
เนาะ
โอ
ว่าเพิ่นไป้เฮ็ดงานเสร็จกับ
แนวนั้นเลยเนาะว่างบ่ตรงกัน มันเลยอุกใจ
อืม <laughs>
คันผู้บ่เข้าใจแลน้อยใจเนาะก็บ่เป็นหยัง
โอ
แม่น
เออคนเฮาต้องเข้าใจ
้โดยโดย
โดยถ้าว่ามีคนที่ support เฮาเนาะเฮาก็สิได้เฮ็ดร้านใหญ่ๆเนาะ
แม่นๆ บ่ใหญ่ก็ได้นะก็เดี๋ยวมีเป็นของตัวเอง
เอ้าแบบ
บ่ได้ต้องการใหญ่นะ
มีคนงานเด้
เอาแค่แบบว่าเฮาเฮาเฮาบ่ต้องฮุบหอบหลายนะ
<laughs> บ่เอาบ่คนงาน
มี
อืม
เมื่อยได้ฮุบหอบนับหนึ่งใหม่
บ่
ถูกได้
โดยโดย
เออเอ้า
บ่เป็นหยังจ้ะเป็นกำลังใจให้
แม่นบ่ต้องว่า
อื ม
รู้ละแต่ให้มีเป็นของตัวเองคือความฝันข่อยเนาะข่อยอยากมีดินเป็นของตัวเองอยากมีห้านน้อยๆก็อย่ามัน แต่ว่าให้มีดินเป็นของตัวเองเฮาบ่โดยที่เฮาบ่ต้องย้ายไปไส
โอ้ อื
มี
ม
อืมความฝันของเอื้อยบางเทื่อความฝันเอื้อยอาจสิใหญ่สำหรับคนทั่วๆไป แต่ก็บ่เป็นหยังคนที่พ่อมาลีเนี่ยเขาก็ต้องหาให้ได้แม่นบ่
โดย <laughs>
ม
เอี
โดย
อ
มาเจอเอื้อยเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะเพิ่นก็คนเบาตุงเนาะก็เคยเห็นแต่ได้ได้ส่องเข้ามาหาทางเอื้อย
ตรงใดตรง โอ้
ว่าเป็นจังใดเนาะว่าเปิดคือว่าได้ยินข่าวๆว่าเปิดใจอะนะก็เลยเป็นจังใดแบบหนุ่มอ้ายๆทางฝั่งลาวเฮานี่เพิ่นบ่ได้มาจีบบ่ได้มานั่นบ่ว่า
อืม จีบก็คือว่าแหละเฮาเป็นคนบ่มีเวลาลมหลายไร้สาระหลายเฮาก็บ่มีเวลาว่าซั่นจ้ะอืม
อื ม
โดยโดย
เฮามันหมดยามที่มาจีบแบบบ่าวแบบสาวเลยนะ
โดยโดย
คันเจ้าได้เจ้าก็ให้ความต้องการของข่อยโลด
โอเคตาม
โดย
เออ
นั้นเนาะ
แล้วก็มาล้มมันสิว่าหยัง
อืม
คือความต้องการเฮาก็ลงแต่ละซ่องก็ฮู้อยู่แล้วเนาะ
แม่น
อืมเฮาเป็นคนเว้าตรงเฮาหมดยามเลยสิมาลมจีบลมหัวนั่น
<laughs>
เฒ่าเลยย่านะ
เลยแต่คือแบบ
เอาคนที่ เอาคนที่ต้องการอะไร
ถ้าว่า ทั้งอ้ายเพิ่นอยากมาดินมาหวนมาหานี่ได้บ่นี่เอื้อย
ก็มาแล้วเพราะว่าห้านเฮาก็ต้อนรับลูกค้าเสมอ
โดย แต่ว่าอยากมาซะหัวอีหยังมาไล่
เออก็ได้มาอุดหนุนพอได้เลี้ยงลูกซอยเฮาก็ดีใจเด้
อุดหนุนเนาะ <laughs>
อืม
บางคน
แม่น
เลยเลย
โอ้ยเล็บจิกบางเถื่อตังอยากมาเบิ่งหน้าก็มาตัดเล็บซอยเฮาก็ดีใจ
อืม
ตังอยากมาเบิ่งหน้าประมาณอันย้อมผมซอยก็ดีใจ
โดย
บางเถื่อบางคนเนาะเห็นบางคนที่ว่าเข้ามาเขาก็ให้เกียรติเนาะ โอ้ยย้อมผมแน่ผันย้อมผมผันหาสิบผันให้ซะแสนหนึ่ง
โดย
อืม
เฮาก็ฮู้สึกเลยเด้ว่าเออผู้นี้หันคือสิอยากลมเฮาแน่เฮาก็สิเป็นหยังเนาะของเฮา
<laughs>
แม่นแม่น
ก็ลมบ่แม่นว่าเฮาสิปลูกปรับโลดเราศึกษาไป
แม่น
เออ
โดย
เราดีก็
บางเทื่อผัด
เอาคุยไปเรื่อย
มีได้บางคนเออมาเขาสิมาซื่อๆเขาก็บ่มาได้
อืม
เขาเขาฮู้ว่าอาชีพเฮาแบบนี้บางคนก็โอนมาตัดเล็บ
อืม
ตัดเล็บนำน้องอุดหนุนน้องผู้ชายกลับมาก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็ตัดเล็บให้เทื่อตัดเล็บเท่าได้ล่ะ
ผู้ชายบ่ โอ้
สามสิบพันเขาปันให้ซะแสนหนึ่งหันเฮาก็ฮู้สึกดีเลยเด้ว่าเอออยากเลี้ยงลูกซอยเฮามีน้ำใจ <laughs> เออเฮาบ่ได้จำเป็นว่าต้องหลวงต้องหลายหนึ่งมาเนาะคนเฮา
เออมีน้ำใจ เออ เด้อ
อืม
บางเทื่อเขาพ้อคนที่จีบางเทื่อเฮานี่บ่พร้อมเนาะมาบางเทื่อเขาก็ไปพ้อคนที่อันนั้นกว่าเขาก็ไปก็บ่ได้เป็นหยัง
โอ
เออ
แม่น
้
แม่นเฮาบ่แม่นคนหาเงินประเภทง่ายเว้าซั่นซะ
แม่น
เฮา
โดย
แม่นแม่น
อาชีพเฮาแบบนี้
โดย
หาด้วย
เออ
โดย
ความซื่อ
แม่นแม่น เออ ก็มีอยู่เข้ามาตั้งแต่เลิกกับแฟนก็มีแบบนี้
อืม
มาแต่ว่านี่นี่เขาก็ห่างหายเลยละเพราะว่าเขาก็ไปมีครอบครัวเนาะว่าเพิ่นน่ะ
โดยโดย
บางเทื่อเฮาเขาสิรับภาระเฮาบ่ได้อะนะแต่ว่าเขาก็มาอยู่แบบอุ่นนุนแบบเออให้แบบคือไอ้ว่า
โดย
อื
แหละพอได้
ม
อืม
เฮาเอื้อก็ดีใจได้เขาได้เลี้ยงลูกซอยเฮาเฮาก็ว่า
โดยโดย
แม่นแม่น
เออถึงบ่หลายแต่มีน้ำใจ
ก็คือ
โดย
อืม
เออ
แม่นแม่น
ก็คือทั้งเอื้อยนี่กับพ่อมาแต่ล้นได้เนาะก็บ่มีแต่
แม่น
ผู้ที่เข้ามากับแบบ มาคุยผ่านๆ
แบบแบบแบบมาเป็นลูกค้า
โอ้
โอ้
เขาก็เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแต่คือเขาสิมาล้มละละแบบผู้สาวบ่าวผู้สาวก็บ่ได้
โดยถ้า
เขาก็ย่านเฮาขาดรายได้
อืม
แม่นแม่น
อืม
เออ
เกรงใจได้อน้องเอ้ยเนาะ
น่าแม่นแล้วก็มาซะหัวซอย
แม่น
อันนั้นอันนี้ซอยซาหัวเขาก็ฮู้อยู่ว่าหัวสิบหาเขาให้ซะหาสิบแสนหนึ่ง
โอ
อืม
แล้วก็ฮู้แล้วว่าเขามีความรู้สึกดีๆ
้ โดย
โดย
เนาะ
แม่น
บางเทื่อก็มีอยู่กับบ่ประมาทก็สาธุบุญ
อื ม โดยโดย
เออ ถึงแนวนี้เขาบ่มากับบ่ได้เป็นหยังกับบ่ได้ว่าให้เครียดเนาะ
โดยโดย
แม่นแม่น
เออ เขาไปมีครอบครัวมาบางเถื่อพาเมียมา เออ แต่เก้าอ้ายกับมานี่แต่กะเขาก็หลายคนอยู่ได้
<laughs>
โอ
เฮาคนเทคแคร์ลูกค้าสบาย
้ โดย
โดย
เออ ก็ถือว่าเนาะบางเทื่อเฮาอะมีมือมีตีนอยู่สิไปขอเขาซื่อๆก็บ่เป็นน่ะนะ
อืม โดยโดย
เด้อสาวบัว
เอ้ยติดต่อทางอ้ายเพิ่นให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
โตว่าแนวใดบัด โอ้
โอ
เพราะว่าทางเอื้อย
แม่น
้
เพิ่นก็ก็พร้อม
สิฮักไผอยู่บ่เอ้ย
แม่น
ก็ล้มเบิ่งเพราะว่าหลายคนก็เนาะล้มเด้เฮาอะก็ล้มเบิ่งไผจริงใจบ่จริงใจเฮาก็เบิ่งเออเฮาก็ต้องเบิ่งตัวจริง
ลมเบิ่งว่าซะ แบบเสื้อแบบแพรนี่แหละเนาะเอ้ยเนาะ อืมโดย แบบเสื้อแบบแพรเนี่ยสาวบัวเอ้ยเนื้อผ้ามันบ่ดีเฮาก็บ่เอาเด้เนาะ
เฮาก็บ่ทันว่าแม่น แบบเดียวกับเพื่อนหลังนี่มีผู้สาวผู้บ่าวบ้านนั่นบ้านนี่มาล้มกันล้มผู้ใดดีกันเนาะว่าพื้นน่ะ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
เออ ผู้ใดใจถึงบ่ผู้ใดดีบ่บางเทื่อค่ะมันมีตัวเลือกของคนเฮาอยู่แล้ว
อืม
แม่นแม่น
ของเฮาก็บ่แม่นสิมีผู้มาหึงหวงเฮา
กะขอขออนุญาตถามเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่น
ถ้าว่า มีหนุ่มไทยเนาะถ้าว่าเพิ่นมามักมาฮักนี่
สิเอาแท้บ่
สิเอาแท้บ่หรือว่าจั่งใด
เออจะเออลมเบิ่งก่อน
ถ้าว่าเพิ่นอยากให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางพุ่นเด้จ้ะคือลูกเต้านี่ แบบใดเอื้อย
อยากยากเด้ออยากยากเด้อเพราะว่าเอื้อย
แบบเอื้อย ยากบ่
อืม
อยากยากเอื้อยยังมีภาระอยู่กับพ่ออยู่พ่อพ่อเอื้อยบ่ได้มีไผอยู่น
อืม
สมมุติว่ามีผู้ถูกใจ
ำ บัดนี้ลูกเอื้อยยังห่ำยังเฮียนบัดนี้คันเอื้อยไปนี่ บัดนี้เด็กน้อยเขาสิอยู่จังใด
อืม
โอ้
คุมื้อนี่เอื้อยบอกไปลิ้นไปเที่ยวกลางคืนย้อนว่าเอื้อยห่วงลูกเอื้อยได้
อื
อือๆ
เอื้อยบ่ได้ไป
มก็คือนี่ทั้งเอื้อยนี่เป็นคนเลี้ยงพ่อ
แม่นแล้วก็อยู่น้ำลูก
อืม โดยโดย
เอื้อยอืม
คือว่าแหละเนาะ
อืมภาระ
เขามีภาระ
นี่คันว่าเออไปเยี่ยมไปยามดำข้างดำข้าวอาจสิได้
โอ
แต่ว่าให้เอื้อย้ไปแบบนั้นเอื้อก็ต้องเบิ่งก่อน
อืม
โดย
บ่ถ้าว่าทั้งอ้ายเพิ่นเนาะมาไหว้มาขอแล้วก็แบบอยากให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันอยู่ทางพุ่นก็คือทั้งเอื้อยนี่ก็มีภาระอยู่ทางพี่เนาะ
กัน แม่นแม่นแม่นก็อยากยากอยากยากอืม
มีภาระ อืม
สมมุติว่ามักฮักกันก็ต้องมาอยู่พี่
ถ้าว่ามาอยู่
อืม
ถ้าว่ามาอยู่พี่ก็คือทั้งอ้ายเพิ่นอยาก
อยู่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังก็เฮาก็ไปไปมาๆก็ได้แบบคือเฮา
อืม
อืม
เฮาก็มีอาชีพอยู่แล้วอยู่นี่ก็เฮาบ่ได้ว่าอยู่ล้าๆ
แม่นแม่น
โดยโดย
ว่าซั่นซะ
คือว่างาน
แม่นเฮาก็งานอยู่แล้วเออ
บ่ว่างเลย แม่น
งานเฮาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
เพราะว่าช ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้กินข้าวเลยเด้นี่
โดย
แม่นเพราะว่าเฮาก็แค่ว่าต้องการคนที่มาเติมเต็มในชีวิตเฮาสิ่ง
เนาะ
โดยโดย
ที่เฮาขาด
แม่นโดยแม่น
อืม
เฮาหาผู้เดียวมันก็หนักเนาะ
อืม
ถ้ามีคนมาช่วยอุ้มเฮาช่วยสู้เฮา
เบาภาระ
มันก็แบ่งเบาไปเด้
แม
โดย่
นแม่น
อืม
โดย
แม่น
นี่ก็ความอ่า ชีวิตจริงของเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่น
โดยโดย
ชีวิต ก็คือว่ามันก็คนเราก็เลือกบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
แต่ถ้าว่าแม่นแต่ถ้าว่าสิบังคับเฮาว่าไปพุ่นเลยนี่ก็เฮาก็บ่ฮับคือกัน
โอ
อื้ ม
เพราะเฮามีภาระเด้ลูกเฮาคุมื้อนี้เอื้อยเลิกกับแฟนมานี่เอื้อย บ่ได้ไปลิ้นกลางค่ำกลางคืนนี่ย้อนเอื้อยห่วงลูกเอื้อย
โอ้
บ่ได้ไปนะอืม
โดยก็คืออัน
คันไปก็เป็นเอาลูกไปนำโลด
โอ
คนเก่านี่ก็คือคนบ้านเดียวกันบ่
้
บ่บ่คนละบ้าน
แฟนคนเก่า คนละบ้าน
แม่น
อืมก็คือเลิกกันไปหลายปีแล้วเนาะ
แต่ก็บ่ก็บ่ได้ติดต่อแหละก็บ่ได้บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปอยู่ไสก็บ่ฮู้
โดย ก็คือส่งส่งลูกเรียนนี่ก็มีแต่เอื้อยเนาะ
เพราะว่า เออมีแต่เอื้อยเองเขาบ่ได้ส่งเขาบ่ได้รับภาระหยังเบิด
โอ้บ่ได้ส่ง
แต่เอื้อยรับเอง
กับคนอยู่บ้าน คนบ้านอื่นบ่อยู่ไกล
ฮะ คนบ้านอื่น
โอ้อยู่ไกล ไม่อยากเลิกลากันแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มาใกล้เลย
บ่
โอ้
มาใกล้เงินค้ำเขาก็บ่ได้ป้อนบ่ได้หยังเฮาก็รับภาระเองเฮาก็คือ
<laughs> อืม
โดย
ว่าแหละในแม่เนาะในนามเป็นแม่เฮาสิถิ่มลูกข้างหลัง
แม่นแม่น เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับทั้งลูก
แม่น เฮาผัดอีต้นเด็กน้อยได้เฮาเห็นเด็กน้อยทั่วๆไปที่ขาดพ่อแม่บางเทื่อพ่อแม่อยู่กะแบบว่าถิ่มให้อยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากะสุดท้ายมากะเสียใจตัวเอง
แม่นเลยแม่น
บัดเฮาเอาคืนมาแต่มันเอาคืนบ่ได้
อืมเขาสิเอิ้นเราว่า
แม่นแม่น
อืม
แม่บ่
มันบ่แม่นแนวนั้น
แนวใดซะ
บัดนี้มันบ่แม่นว่าเอิ้นเฮาว่าแม่ได้หนึ่งมากคันควบคุมเขาได้ก็ดีอย่างนึง
โอ
บัดนี้ไปติ้ดสะท่อมมากกาวเนาะ
อืม โดยโดย
เฮาก็ว่าบ่นั่นดอกอันนี้
โดยโดย
นี่เราต้อง
คุมื้อนี่ยังลูก
เลี้ยงเองเบิ่งเองเลย
แม่น เขากำลังใหญ่
แม่น
เฮาต้องเบิ่ง
กำลังเรียนเว้าแล้วกันเนาะ
แม่น
โดยโดย
เออโอ๊ยกลางค่ำกลางคืนน่ะหมู่ชวนไปเอื้อยยังไปยาก
โดย
ห่วงลูกได้อีต้นแน่เฮาอะ
แม่นแม่น
อืมก็มีอยู่บ่หมู่คู่ชวนไปสม่ำเสมอพี่น้องเอ้ยก็คือว่า
เฮา
อ่าภาระเรานี่ก็หลายคือว่าเราก็เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเนาะเอ้ยเนาะ
หลาย แม่นแม่นแม่น
ต้องสู้ต้องทนดิ้นรนต่อไป
แม่น
เพื่อชีวิตหรือว่าครอบครัวของเราให้มันดีขึ้นนั่นแหละเนาะ
แม่น
โดยอาจั่งใดชาวบัวเรา
ก็
สิได้
ให้ทางเอื้อยเพิ่นไปหากินข้าวก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็
เนาะ โตเรื่อยเพิ่นได้นี่นะเออ
แม่น
พอดีว่างพอดี
หากะว่างเด้
เข็นบ่เอ้ย
ฮะ
กินเสร็จบ่
เออกินเสร็จ
น้องเลี้ยงถ้วยหนึ่งเด้อ
อืม
แต่ต้นน้อง
มื้อนี้เด้อ
โอ้ยให้ให้ปังๆเด้อ
บ่
ให้เฮงๆให้คลิปแตกไวๆซะซะ
บ่น้องน้องก็อยากเลี้ยงอยู่เนาะแต่ว่า
แม่
คือว่าแน่เนาะสะบัวเนาะก็ซำได้ซำมีหักเนาะน้ำ
แม่น
เออขอบใจขอบใจ
มุกน้ำใจเอื้อยเพิ่นสละเวลาเวลามานั่งมาคุยนำเฮานี่ล่ะ
แม่น
อ่าก็ทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้กินพอดีหั้นนะ
แม่น
คิดว่าเอื้อยเพิ่นกินแล้วซะดอกแต่เพิ่นก็ว่ายังอยู่แม่พี่น้องเอ้
พอดีว่างพอดีเลย
พอดีว่างเด้ว่าง
ยแม่ ทางเฮาก็ได้มาอบอารมณ์นำเอื้อยเพิ่นพี่น้อง
อืม ถ้วยเท่าไรนะเออคือบ่
สาวพันจ้ะคันร่อนกับสาวห้า
อืม
โอ
เอ้าหล่อน้แพงกว่าเนาะ
อ้าวร่อนมีแพงได้บัวบติได้เฮาซื้อต้มเองก็ยังห่อห้าพันแล้ว
อื ม
อื
โดยโดย
มันบ่ได้มีซีนบ่ได้มีไข่
ม
อ่า
โดยโดย
อันนี้มันมีครบเบิดทุกอย่างบ่ติทุกอย่างมันแพง
แม่นแม่น ก็เพลงทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละเนาะมันก็บ่คืออ่าแม่ค้า
อืม เฮาบ่ติดอกค่าครองชีพจ้ะ
แม่นแม่น
ชาวขาย
คือเว้าแล้วว่าเงินบาทนี่
ผู้ใดขายได้ก็ขายเอาเนาะเอ้ย
อันพันหนึ่งหกพันอันนี้ก็หกแสนปลายบ่
อืม
หกแสนปลายเฮาลงตลาดมื้อเดียวก็เบิด
อ
อื
ื
แม่น
ม
ม
มาเปรียบเทียบก็คือกันนั่นแหล้วเออ
โดยโดย แม่นแม่นเนาะ
โดย
ซีนโลหนึ่งแสนสาม
อืม
โดย
นั่น
เอ้าจกชาวนวล
แม่นแม่น
จก
จกแด้ข่อยให้เอื้อยไปกิน กินเพอเด้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ่าซอยเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซอยเนาะ หาชอบก่อน ว้ายเนาะไวนี่
ซอยกินซอยอยู่เด้อเอ้ยเด้ออะ
อืมขอบใจขอบใจ
เลี้ยงเพอถ้วยหนึ่งมื้อนี้
แล้วเลี้ยงเผือเฮงเฮงมันมันๆเด้อ
มีบ่หาก่อนเด้อหาก่อน
โดยโดยเนาะ อ่า
เฮงเฮงมันมันๆน่ะ
ให้ทางเอื้อยเพิ่นก่อนเฮากะ เอื้อยเพิ่นว่างพอดีเนาะอ่ะเอื้อย
สำมือน่ะ
อ่ะขอบใจขอบใจเฮงเฮงมันมันๆเด้อ
โดย อ่ะก็สิได้กลับก่อนเด้อจ้ะเอื้อยเด้อ
ให้คลิปแตกไวๆ
โดย
โดยสาธุเนาะสาวบัวเฮา
ขอบใจ
โดย
แฮ่งคลิป
ขอบใจ
โดย
บ่แตกอะ
อ่ะสบายด
เจ้าสบายดี
เออสบายด
ีเนาะขอให้ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็
ี
ถือว่าเป็นอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าโสดมาหลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางเอื้อยเพิ่นก็ถือว่าเปิดใจอยากอ่าหาเนื้อคู่เนาะมาซอยอ่าซอยเฮ็ดซอยช้างนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางเอื้อยเพิ่นขอให้เจอเนื้อคู่ดีๆเนาะเข้ามาในชีวิต เป็นกำลังใจให้อ่ะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฝากติดตามหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี